สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะครับ รถมือสองดีๆ by สยามนิสสันอุบลนะครับ ข้างๆผมนี่เลยนะครับ HRV Crossover ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวมีดียังไงไปดูกันครับ โอเคครับ กลับมาพูดถึง HRV นะ ต้องบอกเลยว่า HRV รุ่นแรก ๆ ที่เข้ามาในประเทศไทยก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นค่าย Honda นะฮะ ต้องบอกนะว่าตัว HRV เนี่ยมีอยู่ สาม รุ่นนะฮะ เป็นตัว S ตัว E แล้วก็ตัว อี แอล นะครับ ตัว S เนี่ยราคาอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาท แต่ตัวนี้เป็นตัว E แล้วนะ ป้ายแดงนะครับออกห้างอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ และตัวท็อปนะฮะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้ แต่ตัวนี้คือตัว E นะฮะ ตัว E เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะ แต่ตอนนี้คุณลบไปเลย สี่แสนห้าหมื่น ถูกมากๆ ตัวเนี้ย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวนี้เป็น Honda HRV เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ เป็นตัว E Auto ปี สองพันสิบห้า เนอะมาฮะ มาเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ารถอะเพิ่งลงเลยนะ รถมือเดียว เล่มลำดับเดียวนะครับ ออกป้ายแดงนะฮะ ว่าง่ายๆคืออันนี้คือรถบ้านไม่ใช่รถประมูลแต่อย่างใดเนาะ ลูกค้ามาขายมาเปลี่ยนกับเราที่สยามนิสสันอุบลนี่เลยนะครับ เชื่อถือได้ รถตรงระยะเช็คระยะตลอดนะฮะ ตัวเนี้ยจะออกเป็นสีม่วงเมทัลลิกแล้วของเขาให้ความสวยงามเนาะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแล้ว ตัวนี้ต้องบอกเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้เป็น minor change นะครับ ตัวเนี้ยด้วยการที่มันเป็นตัว E นะฮะ ตัวไฟเนี่ยนะครับยังเป็นโปรเจคเตอร์อยู่นะ แต่ถ้าเป็น อี แอล เนี่ยเป็น แอล อี ดี ไปแล้วนะครับ แต่ถึงจะเป็นปี สิบห้า แต่ดูความใสของหลอดไฟนะครับ ดูความใสของโคมไฟใสมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E ก็จริง เรียกว่ารุ่นกลางเลยได้รองท็อปเนอะตัวรองท็อปเนี่ยให้มาแล้วไฟตัดหมอก นะครับ ไฟตัดหมอก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คันเนี่ยลูกค้าเห็นได้ชัด ซื้อคันนี้แล้วจะได้อะไรนะครับ ก็คือชุดแต่งรอบคัน Modulo นะฮะ ถ้าลูกค้า Honda ถ้าออกไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าอ่า Honda เนี่ยเขาจะไม่ได้แถมชุดแต่ง Modulo มาให้ ซึ่งไอชุดแต่ง Modulo เนี่ยถ้าลูกค้าติดเองประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะฮะ หมายความว่าลูกค้าได้คันนี้คือเบ็ดเสร็จเลยนะครับ พร้อมหล่อเลย พร้อมไปใช้งานนะครับ มาดูในส่วนตัวแม็กและตัวยางนะฮะ ต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งลงยังไม่ได้ล้างเลย ยังมีริ้วรอยอยู่นะ บอกก่อนนะฮะ ตัวแม็ก แม็กนี่ให้มา นี่เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะนะไซส์ยางนะครับ ขอบเนี่ยจะให้มันเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด จริงๆ ห้าห้า มันก็บ่งบอกแล้วในทางตัวไซส์ว่าค่อนข้างสปอร์ตนิดหนึ่งนะครับ แต่ตัวเนี้ยยางติดรถมานะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ ปีใหม่ๆเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เป็น Ecopia นะครับเนาะนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ยางใหม่นะครับตัวนี้แล้วก็มาดูด้านข้างต่อนะฮะตัวด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวบอกบอกมาแล้วนิดนึงนะครับตรงนี้น้อยๆมีโครเมียมตัดให้ดูลุคความหรูหรามากขึ้นนะครับตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว E รองท็อปเนอะจะยังไม่มีซันรูฟนะ อ่ะฮะถ้าเป็นตัวท็อป อี แอล เนี่ยจะมีซันรูฟให้แล้วนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้ามาดูเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าติดเบ้ารองมือมาให้ด้วยนะครับเพื่อกันรอยนะครับตัวนี้ของ Honda มันดีอย่างหนึ่งคือผมบอกเลยผมชอบมากเนอะเวลาคุณถือกุญแจถ้าเป็นนิสสันเขาจะเรียก immobilizer นะกุญแจอัจฉริยะเนอะ keyless ไว้ง่ายคุณเอามือแค่สวมแค่นี้ปุ๊บ ปลดล็อกแล้ว เรียบร้อยใช้ง่ายนะฮะในส่วนของฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยลูกค้าเดิมติดมาให้เรียบร้อยนะฮะในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ ของแท้ออกจากศูนย์และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มีเสาคีบฉลามให้แล้วด้วยนะครับเสาคีบฉลามอย่างเห็นที่เห็นได้ชัดที่ผมบอกมาตั้งต้นคลิปเนาะ นี่เลยชุดแต่ง Modulo นะฮะ ของแท้นะ Modulo นะ นะครับตัวนี้หลายหมื่นนะนะครับอ่ะผมพารีวิวมาดูรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปชมภายในในส่วนของด้านหลังเนาะด้านหลังของ Crossover นี่ตามนี้เลยนะครับ ไฟด้านหลังนะครับใสสะอาดนะครับปีหนึ่งห้าบอกเลยลูกค้าใช้ค่อนข้างถนอมนะครับลูกค้าใช้ค่อนข้างถนอมนะครับ iVTEC เป็นรหัสเครื่องของเขาเป็นชื่อเครื่องของเขาเนาะนะครับโลโก้ Honda แล้วก็เป็นตัว HRV ยังอยู่ครบนะฮะไม่มีหลุดลอกแต่อย่างใดนะครับไฟส่องสว่างเบรกยังมีอยู่นะครับตรงนี้นะครับดูในส่วนของด้านท้ายต่อโอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนดีกว่าก่อนเข้าไปดูภายในนะฮะส่วนในส่วนของจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะฮะข้างหลังนะครับบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้ทำสีมานะ น็อตยังไม่ได้ไขเลยนะครับฝุ่นนะเนี่ยฝุ่นอาหารน็อตยังไม่ได้ไขนะครับมาดูกันเลยนะครับตรงนี้ น็อตแต่ละจุดยังอยู่ครบนะยังเดิมๆนะเห็นไหมฮะยังเดิมๆนะฮะกิ๊บกิ๊บอยู่ ตรงอาร์คด้านซ้ายของตัวรถนะฮะตัวถังอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบนะครับตรงนี้บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยใสแน่ๆคันนี้นะแล้วมาดูด้านท้ายด้านท้ายให้อะไรมามั่งอ่ามีแม่แรงแล้ว ถ้าจำไม่ผิดคันนี้ จะยังให้เป็นยางอะไหล่อยู่นะโอเคครับในส่วนของตัวเก็บยางอะไหล่มาดูเลยสะอาดนะเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะลูกค้าเดิมเขาเขาไอ้นี่อยู่ เขาค่อนข้างดูแลรักษารอยยาแนวข้างใต้นะครับรอยยาแนวข้างใต้สีขาวยังเดิมๆเห็นไหมยังบางๆเห็นไหมรอยยาแนวของเขายังเดิมๆนะผมอยากให้ดูเม็ดอาร์คด้วยนะไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะซื้อจากผมนะอันนี้บอกไว้เลยนะครับตัวนี้ดูอีกข้างนึงนะฮะให้ดูนี่นะฮะ นะครับรอยยาแนวยังเดิมๆนะบางๆนะครับตรงนี้ยังบางๆนะครับตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะ โอเค สีก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องเก็บอะไรแล้วบอกเลยว่าพร้อมใช้งานคันนี้สวยเดี๋ยวภายในเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ดูในส่วนของภายในนะบอกเลยว่ารถปีหนึ่งห้ากำลังหกปีแล้วหกปีนิดๆนะฮะบอกเลยเนี่ยลูกค้าใช้ดูเบาะนะฮะ เบาะนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะมาเดิมๆของเขาเบาะยังไม่ยวบจริงๆคันนี้ต้องบอกเลยว่าผู้ใหญ่ขับนะฮะ คนมีอายุขับว่าง่ายๆคือเป็นผู้ใหญ่ขับค่อนข้างดูแลรักษาขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในนิดนึงนะครับบุด้านข้างนะครับตรงนี้เป็น soft touch แล้วนะเป็นหนังหนังนิ่มนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังนิ่มนะข้างนี้นะครับในส่วนของตัว สิ่งอำนวยความสะดวกเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนิดนึงนะฮะ โอเคฟังเสียงเครื่องเนาะนะครับอย่างแรกที่อยากให้ดูก่อนก็เป็นเลขไมล์เนาะรถประมาณอ่าหกปีกว่าแล้วนะครับ นะฮะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โลนะครับอันนี้เข้าศูนย์ตรงระยะนะไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดนะอันนี้บอกก่อนนะตัวนี้ด้วยการที่เป็นตัว E นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับมี paddle shift ให้แล้วนะครับเพิ่มความสนุกในการขับขี่มากขึ้นเห็นไหมเอ่ยนะฮะ paddle shift ตรงข้างหลังแล้ว ส่วนด้านซ้ายเป็นระบบควบคุมเสียงนะครับรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับส่วนในข้างขวานะครับด้านทางด้านขวามือเนี่ยเป็นระบบ Cruise Control นะครับ Cruise Control และจับความเร็วคันหน้าเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปครบคันนะครับในส่วนของระบบ Entertainment นะครับระบบ Entertainment ก็ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนี่ยคุณทำฟังได้อยู่แล้วระบบเป็นแบบทัชอันนี้จากโรงงานเลยนะบอกเลยนะครับตรงนี้มีหลายอย่างนะนะฮะยังใช้ในงานได้ปกติต่อบลูทูธ Apple CarPlay ต่อได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ต่อได้รู้สึก เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ข้างใต้นี้อยู่ข้างใต้นี้นะรู เอช ดี เอ็ม ไอ นะอยู่ข้างใต้นี้นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ให้น้อยๆด้วยตรงนี้นะครับในส่วนของตัวปรับแอร์อันเนี้ยบอกเลยว่าผมชอบมากสำหรับ HRV เนาะมันทำให้ลุคหรูหราตัวนี้ตัว E แล้วนะบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นแอร์ระบบสัมผัสเห็นไหมฮะ ที่ผมปรับอย่างนี้เห็นไหมแต่บางคนก็ชอบนะบางคนก็ไม่ชอบเพราะว่ามันเหมือนเหมือนบางคนก็ทัดยากแต่ผมอะโดยส่วนตัวผมชอบแบบนี้คือผมว่ามันลุคดีมากนะครับในส่วนของเบรกนะฮะอันนี้ก็เป็นเบรกไฟฟ้ามาให้แล้วนะ รถปีหนึ่งห้า คุณมีเบรกไฟฟ้าแล้วนะมีเบรกไฟฟ้าแล้วนะนะครับสำหรับ HRV ครบครันมากๆเลยนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับใสสะอาดนะอันนี้อาจจะมีสติกเกอร์นิดนึงเพราะว่าลูกค้าอาจจะติด พระบูชานิดนึงตรงนี้เล็กๆเดี๋ยวขัดออกให้นะครับในส่วนของฝ้าเพดานนะฮะบอกเลยว่าฝ้าเพดานใสสะอาด นะครับลองดูนะฮะฝ้าเพดานใสสะอาดลองดูนะฮะลองให้ซูมไปนะฮะใสๆเลยบอกเลยคันนี้ใสๆเลยนะครับและเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพามาดูจุดอาร์คต่างๆครับ อ่ะฮะเดี๋ยวผมพามาดูในจุดเชื่อมต่อต่างๆนะในส่วนของประตูหน้านะผมบอกก่อนนะเนี่ย Honda เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะบางทีลูกค้าจะตกใจนะอันนี้ไม่ใช่ทำสีนะคือของเขามันเดิมๆเป็นอย่างนี้นะครับ Honda มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ เรียงตัวกันสวยงามนะฮะเรียงตัวกันสวยงามบอกเลยนะอยากให้ดูเห็นไหมให้ดูให้สุดเลยนะครับ นะฮะ เห็นไหมหัวน็อตไม่มีไขนะบอกก่อนไม่มีไขนะนี่ฝุ่นนะเนี่ยฝุ่นเห็นไหมฝุ่นเนี่ยหัวน็อตไม่มีไขนะแต้มเดิมจากโรงงานอยู่ครบสีเขียวๆเนี่ยคือแต้มเดิมนะครับแต้มเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของ scuff plate บอกเลยเห็นไหมลูกค้าไม่ค่อยได้เหยียบเลยคือว่าง่ายว่าใช้ค่อนข้างถนอมนะครับในจุดเชื่อมต่อของประตูหลังมาดูกันต่อนะ นะครับดูครับยังเดิมๆนะไม่มีการไขแต่อย่างใดนะครับคันนี้ผมรับประกันเลยนะไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับมาดูในส่วนของประตูหลังนะครับด้วยบอกเลยว่า HRV เนี่ยที่ขายดีอ่ะเพราะมันเป็นทรงสปอร์ตนะฮะ นั่งอาจจะไม่ได้สบายเท่ารถรุ่นใหญ่แต่บอกเลยว่าของเขาค่อนข้างคุ้มค่า นะผมสูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบนะและดูดูเอานะหนึ่งร้อยแปดสิบยังมี legroom นะฮะค่อนข้างสบายและกว้างขวางนะครับในส่วนของที่พิงแขนแล้วกันที่พิงแขนก็มีให้สมมุติคุณนั่งแบบสี่คนอ่าว่าไงเป็นรถผู้บริหารน้อยๆเนาะคุณก็นั่งสบายนะฮะมาดูในจุดของเชื่อมต่อต่อนะครับเชื่อมต่อเห็นไหมลองดูนะน็อตเดิมๆนะไม่มีไขนะ บอกเลยนะสวยงามมากคันนี้นะฮะ นะฮะสีม่วงอ่อนเมทัลลิกของ Honda สวยอยู่แล้วผมบอกเลยนะครับไปจอดกลางแดดนี่ระยิบระยับนะฮะมาดูในส่วนของประตูหลัง นะฮะมาดูในส่วนของประตูหลังเห็นไหมเป็นทุกประตูนะบอกเลยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ Honda นะครับอันนี้ฝุ่นนะอันนี้ฝุ่นนะฮะ ให้ดูเลยนะครับ นะฮะ เห็นไหมยังเดิมๆอยู่เลยโครงสร้างนะฮะเม็ดอาร์คแต่ละจุดยังเดิมๆนะให้ลูกค้าดูอย่างนี้เลยนะฮะเพื่อความสบายใจเนาะรับประกันโครงสร้างให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะฮะไปครับไปดูอีกข้างหนึ่งไปมาดูในส่วนของข้างซ้ายต่อนะในเมื่อเราให้ดูข้างขวาแล้วข้างซ้ายเราก็ให้ดูให้หมดเลยนะให้ลูกค้าเพื่อความชัดเจนเนาะเพราะบางทีลูกค้าออนไลน์เราเยอะจริงๆครั้งนี้เนาะลูกค้าเนี่ยซื้อรถบางคนเนี่ยภูเก็ตนะ บุรีรัมย์นะบอกเลยเราไปส่งถึงที่นะนะครับแล้วด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นหนังแล้วนะบุ soft touch นะดูมือผมนะ เนี่ย เนาะใครได้คันนี้ไปคุ้มนะผมบอกเลยนะครับ อ่าแล้วอย่างที่บอกเนาะคันนี้นะครับโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับตรงนี้เม็ดอาร์คแต่ละจุดยังอยู่ครบนะเม็ดอาร์คแต่ละจุดยังอยู่ครบนะ นะครับเดี๋ยววันส่งมอบนะครับหรือว่าลูกค้าตกลงกันอย่างใดนะเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมขัดสีให้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าง่ายออกจากผมเนี่ยนะฮะมั่นใจได้นะครับ นะฮะพร้อมใช้งานเลย ตรงนี้นะครับฮะเม็ดอาร์คแต่ละจุดกิบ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  ใสใสเลยนะฮะใสใสเลยนะครับอยากให้มาดูกันปุ๊บจุดเชื่อมต่อต่างๆแก้มซ้ายหน้าเห็นไหมไม่มีไขนะไม่มีไขนะรับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนตัวนี้ก็คือแต้มอาร์คจากโรงงานนะฮะแต้มอาร์คจากโรงงานเขียวๆนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อว่าจะเป็นยังไงไปครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ Honda ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ จริงๆมันเป็นเครื่องเดียวกับ Civic ก็ว่าง่ายๆเนาะ ตัวเนี้ย สิบหก วาล์วให้แรงขับสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะ บอกว่าประหยัดไหม ก็กลางๆนะ ก็บอกค่อนข้างก็ประหยัดแหละ ถ้าขับในเมืองอ่ะประหยัดอยู่แล้วนะครับ มาดูจุดเชื่อมต่อก่อนนะครับ บอกเลยว่าจุดเชื่อมต่อไม่มีไขเลยนะ ฝากระโปรงคุณไม่มีไขเลยนะ ลองดูนะ แพนกล้องมาเลยนะครับ จุดข้างๆนะฮะยังอยู่ครบนะ เห็นไหม จริงๆอ่ะผมอยากจะเปิดให้ดูลูกค้าดูมากเลย ลองซูมไปข้างหน้าหน่อย มีมีไหม ในข้างในนะครับ ตรงนี้ ข้างในเนี่ยยังเดิมๆนะนะครับ ตรงฐานน็อตนะครับ ตรงนี้ ไฟนะครับยังเดิม Honda อยู่นะ ไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดเนาะ อย่างที่ผมบอกไป แล้วในดูจุดเชื่อมต่อข้างหน้าเนาะ ตรงคาน เม็ดอาร์คแต่ละจุด เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากเลย บอกเลยเรียงตัวกันสวยเดิมจากโรงงานนะ ฟังเสียงเครื่องแป๊บหนึ่ง เงียบสักห้าวินะฮะ ฟังเสียงเครื่องแป๊บหนึ่ง นะฮะ เครื่องเดินสะดวกนะ อันนี้อย่างที่ผมบอกไป ตัวนี้เป็นตัว E นะ ผมบอกเลยค่อนข้างคุ้มค่า เป็นตัวกลางแล้วนะ นะฮะ มาดูในส่วนของข้างด้านขวาต่อนะ ด้านขวา น็อต ไฟ อะไร อ่า ยังอยู่ครบนะ แล้วในส่วนของตัวนะครับ ฝากระโปรงก็ยังเดิมๆเนาะนะครับ แผ่นกันความร้อนยังบอกเลยเห็นไหม ยังเอี่ยมๆอยู่ ใช้ได้อีกนานนะครับ ตรงนี้ อันนี้อาจจะมีขาดนิดนึงเนาะ ลูกค้าเดิมเขาเนาะ ฝากระโปรงก็เดิมนะ อันนี้บอกก่อนมีมอกนะครับ มีสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานเนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปั๊มเพจตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเดิมทั้งคัน อย่างที่ผมบอกไป แล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งนะที่คุณดูง่ายๆเลย ก็คือตัวเนี้ย สติ๊กเกอร์เดิม ตัวเนี้ยมันจะเป็นรหัสสีเขาบวกกับตัวเลขตัวถังมั้งนะผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะอยู่อยู่ตรงเล่มเลยว่าง่ายๆ ถ้าคุณถ้าคุณดูของ Honda เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ คุณซื้อมือหนึ่งนะ คันนี้นะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าออกห้างเนาะ แต่คันนี้ผมขอเสนอขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปค่อนข้างคุ้มค่านะ ตอบโจทย์ลุคสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ลดไปเลย สี่แสนห้าพัน บาทนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าที่ซื้อคันนี้คือคุณได้อะไรเนาะ ยางใหม่นะครับ สอง ชุดแต่ง Modulo รอบคันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สำหรับคนที่อยู่คลิปผมเท่านั้นนะ อันนี้เลยผมให้เลยพิเศษนะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะขึ้น contact ไฟขายไว้ให้ทางด้านขวานะ ทางด้านขวามือผมนะ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไงก็ตามนะครับ ผมฝากเจ้าคันนี้ด้วยนะครับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ด้วยในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ บอกเลยนะครับ เครดิตดีย้ำอีกทีฟรีดาวน์นะครับ ทักมาเลยนะครับ อยากมีรถขับปีใหม่แล้วนะครับ ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามท้ายคลิปแล้ว อยากให้พี่น้องทุกคนดูแลสุขภาพกันมากๆด้วยนะครับ ในช่วงนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ